วันแม่พาแม่ไปตลาดค่ะ ไป ไปไหน
รถเหยียบที่ตลาด
มันจะรถเหยียบมัน
รถจะเหยียบมัน
รถจะเหยียบป้าเอาไอ้รีบเอาไอ้ฟุกไว้ดิป้า ฟุกอย่ามา ป้าจะไปไหนเนี่ย
ตลาด
ตลาดกันค่ะ หืมเออมันรู้จักความว่ะ
โอ้ยจะว่าแม่
เมื่อวานบอกว่าขอตังค์ห้าร้อยได้ไหมถามว่าจะเอาไปทำอะไรจะเอาไปซื้อปุ๋ยเออเราก็เลยเอาไปให้ตั้งแต่เช้าที่ไหนได้โอ้พา มาหาเราบอกว่าเดี๋ยวให้พาแม่ไปซื้อปุ๋ยหน่อยก็เลยพากันไปซื้อปุ๋ยนั่งรถซาเล้งไปซื้อปุ๋ยนะคะ เอาเดี๋ยวปาปิดจมูกก็ปาปิดข้างมัน <laughs> อันนี้พาปิดตาอันนี้พาปิดตา
เขาบอกจ้องโอ้ยเขาบอกจ้อง
เราขับมาใกล้ถึงตลาดดอนโมงแล้วค่ะ อีกประมาณไม่กี่โลนะคะสี่ห้าโลก็จะถึงแล้วนะคะสิบกิโลนะคะจากบ้านเรามาที่ตลาดนะคะนี่เลี้ยวเลี้ยวกว่าจะมาถึงนะคะรถแซงรถปาดหน้ารถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
บ่แบนดอกพ่อ ได้สอบปุ๋ย ได้ปุ๋ยมาสองสอบ
ลืมบอกว่ามาถึงแม่ก็ซื้อปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายปุ๋ยนะคะ
เออมาค่ะ
ไป นี่ค่ะร้านปุ๋ยนะคะไปนะคะปุ๋ยพันแปดสิบห้าบาท หัววัวคันไถ ไป นอนเลยเฟอร์รี่นอนเลยค่ะ ไปเลยค่ะไม่ไปตลาดนะคะกลับเลยค่ะแม่บอกกลับเลยนะคะตังหมดเยอะมากนะคะใหม่ข้างทางค่ะก็เลยแวะซื้อยี่สิบบาทแบ่งกันกินอร่อยมากๆค่ะอ่ะลี่อ่ะกินกินกิน
เจอโรตีสาย
กินกินเสร็จแล้วแม่กินมั่งมาแม่กินมั่งนะ
โอ้ย เรียมึงวางมาตลาดดิ
ฮะ
มึงมาฮอดตลาดดิ
อะไร
มาลาดปุ๋ยดิ
มาหยังก็อันลาด
ได้ไอติมด้วยนี่ไง ไหนไอติมหนูอ่ะ เออ
ขากลับนะคะได้กินไอติมข้างทางนะคะโบกจอดวาวาออนซอนจ้าเจอกันนะคะ